เอาแบบนี้เลยเหรอ โอเคสวัสดีครับ วันนี้เลิกดีวันดีครับ ส่งมอบรถคันนี้เลยครับพี่ Mazda 2 ปี 2019 ครับ ขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลย สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงจ๊ะแม่ วันแรกที่แม่มาเห็นรถสวยไหมจ๊ะ
สวยค่ะ
ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ
มาเห็นวันแรกก็ชอบเลยค่ะ
เนาะเพราะว่าตอนแรกจริงๆอะครับ น้องอะมาดูรถไว้แล้วรอบนึง แต่คราวนี้คุณน้องก็เลยแบบกลัวจะออกไม่ได้ก็เลยให้คุณแม่มาซื้อ คุณแม่ก็เลยมาปุ๊บแม่ชอบรถคันนี้แหละตั้งแต่วันแรกที่มาเลย แล้วพอน้องมาเลือกรถอีกรอบนึงก็ได้คันเดิมเลย คันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรจ๊ะแม่คันนี้
ค่ะ ก็อันนี้ก็10แลกแสนค่ะ
10แลกแสนตามโฆษณาเลย
ค่ะ ตามโฆษณาเลยค่ะได้จริงค่ะ
ได้จริงไหมจ๊ะแม่ ได้จริงเนาะฟรีประกันไหมจ๊ะ
ค่ะ ฟรีค่ะ
โอ้โห เป็นไงครับพี่ ฟรีประกันครับงวดจริง ๆ คันนี้นะ ถ้าไม่รวมประกันงวดแค่ 7,000 กว่าบาทครับพี่ แถมนี่เลยครับพี่ จัดทรงให้สวยๆแบบนี้เลยครับ รถปีใหม่ รถคันนี้เลขไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นครับแม่ แม่จ๋าเอกสารใช้ออกยากไหมแม่
ไม่ออกยากเลยค่ะ
ไม่ออกยากเนาะ
ค่ะ
เหมือนกับเราแค่รอเขาโทรหาปุ๊บก็คือรอรับรถได้เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคครับแม่ แม่มีอะไรจะฝาก สามเหลี่ยมออโต้ไหมจ๊ะแม่ ลูกค้า
ก็ฝากลูกค้าใครสนใจก็มาที่สามเหลี่ยมโอโต้ได้ค่ะ ได้จริงค่ะ
โอเคครับแม่
10แลกแสนค่ะ
ครับขอบคุณแม่มากๆนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมอบรถคันนี้สวยๆคันนี้ให้แม่กับน้องเลยครับผม
ค่ะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับพี่ จากลูกค้าจริงๆนะ ประกันป.1 เอาไปเลยฟรีครับ แต่งสวยๆแบบนี้ก็ฟรีเหมือนกันครับพี่ อยากได้เงื่อนไขดีๆแบบนี้ครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ครับ 0944665364 เต๋าสามเหลี่ยมออโต้ครับ หรือแอป 444A ทีมงานแบงค์เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ